เงาของความเห็นแก่ตัว ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมป่าใหญ่ มีชายหนุ่มชื่อก้องภพ เขาเป็นคนฉลาดหลักแหลม มีแรงกายแข็งแรง และมักจะหาหนทางเอาตัวรอดได้เสมอ แต่สิ่งที่ทุกคนในหมู่บ้านรู้จักเขาดีที่สุดก็คือ ความเห็นแก่ตัว ไม่ว่าเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ก้องภพมักจะคิดถึงแต่ประโยชน์ของตัวเองเสมอ เวลาไปหาของป่า เขามักเก็บผลไม้ดีที่สุดไว้คนเดียว เวลาล่าสัตว์ได้ เขามักแอบเก็บชิ้นส่วนที่อร่อยที่สุดกลับบ้าน โดยอ้างกับชาวบ้านว่า มันหายไประหว่างทาง แรกๆ คนในหมู่บ้านก็ไม่ว่าอะไร แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความเห็นแก่ตัวของก้องภพก็เริ่มทำให้ใครหลายคนไม่อยากคบหา วันหนึ่ง ไฟป่าลุกลามอย่างหนัก เปลวไฟแดงฉานลุกโชน เผาใบไม้แห้งกรอบแตกดัง เปรี้ยเปรี้ย ควันดำหนาทึบลอยคลุ้งไปทั่ว ชาวบ้านพากันรีบวิ่งออกจากบ้าน มาช่วยกันดับไฟด้วยการตักน้ำจากบ่อหลวง แล้วส่งต่อเป็นแถว ชาวบ้านตะโกนกันเสียงดัง
เร็วเข้า ต้องช่วยกัน ไม่งั้นหมู่บ้านเราจะไม่เหลืออะไร ส่งถังต่อๆกันไป อย่าให้ไฟลามเข้าหมู่บ้านนะ
ทุกคนทำงานร่วมแรงร่วมใจ ตักน้ำ เทน้ำ แล้ววิ่งกลับไปใหม่อย่างไม่เหน็ดเหนื่อย แต่ท่ามกลางความวุ่นวาย ก้องภพกลับยกถังน้ำวิ่งตรงไปที่บ้านของตัวเอง เพื่อนบ้านคนหนึ่งตะโกนเรียก
ก้องภพ รีบมาช่วยกันตรงนี้ก่อนสิ ไฟมันกำลังลามมาทางยุ้งข้าว
ก้องภพหันมาตะโกนตอบเสียงแข็ง
ข้าจะปล่อยให้บ้านข้าไหม้หรือไง บ้านข้าอยู่ตรงนี้ ข้าต้องปกป้องก่อน
ชาวบ้านอีกคนพูดอย่างโมโห
ถ้าไม่ช่วยกัน บ้านเจ้าอาจรอด แต่หมู่บ้านเราจะพังหมด
ก้องภพไม่ฟัง เขารีบเทน้ำใส่กำแพงไม้ของบ้านตัวเอง แล้ววิ่งกลับไปตักน้ำมาอีก ก้องภพพึมพำกับตัวเอง
ดีแล้วที่ข้าไม่เสียเวลาช่วยพวกนั้น บ้านข้าต้องมาก่อนเสมอ
สุดท้าย บ้านของก้องภพรอดพ้นจากไฟไหม้ แต่บ้านเพื่อนบ้านอีกหลายหลัง ถูกเผาวอดไปต่อหน้าต่อตา เสียงร้องไห้ของเด็กๆ และเสียงคร่ำรวญของผู้ใหญ่ดังสะท้อนทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านหลายคนหันมามองก้องภพด้วยสายตาเต็มไปด้วยความผิดหวัง แต่เขากลับยืดอกเหมือนผู้ชนะ ฤดูแล้งยาวนานทำให้บ่อน้ำหลวงที่ชาวบ้านใช้ร่วมกันแห้งลงเรื่อยๆ น้ำที่เหลืออยู่มีเพียงเล็กน้อยก้นบ่อ วันหนึ่ง ชาวบ้านพากันมาประชุมที่ลานกลางหมู่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านพูดด้วยเสียงเคร่งเครียด
เราจะต้องผลัดกันใช้ ใครจะเอาน้ำกี่ถังต้องแบ่งให้พอสำหรับทุกครอบครัว หากใครแอบทำผิดก็คือทำร้ายทั้งหมู่บ้าน
ทุกคนพยักหน้าเห็นด้วย แต่ก้องภพเพียงยืนกอดอกแล้วบ่นเบาๆ
ข้าก็แค่เอาไว้ใช้เองบ้าง ไม่เห็นจะผิดอะไร
คืนนั้นเอง ก้องภพถือถังใบใหญ่ แอบลงไปที่บ่อ เขาใช้เชือกผูกถังหย่อนลงไป ตักน้ำทีละถังอย่างเร่งรีบ เสียงหัวเราะเบาๆ หลุดออกมาจากปาก
<laughs> พรุ่งนี้เจ้าพวกโง่ๆคงได้แต่มองก้นบ่อแห้งๆ ส่วนข้ามีน้ำเต็มโอ่งสบายแล้วเรา
รุ่งเช้าป้าบัววิ่งมาที่บ่อ แต่สิ่งที่เห็นคือบ่อว่างเปล่า
น้ำหายไปหมดแล้ว แล้วพวกเราจะอยู่กันยังไง
ชายหนุ่มคนหนึ่งตะโกน
เมื่อคืนใครบางคนต้องแอบมาตักแน่ๆ ใครทำออกมารับเถอะ
สายตาหลายคู่หันไปมองก้องภพ เขารีบโบกมือปฏิเสธ
อย่ามามองข้า ข้าก็ลำบากเหมือนพวกเจ้านั่นแหละ น้ำก็หมดโอ่งไปตั้งแต่เมื่อวาน
แต่รอยยิ้มมุมปากที่เขาเผลอแสดงออกมาทำให้หลายคนเริ่มสงสัยอย่างหนัก แม้ไม่มีหลักฐาน ทุกคนต่างเก็บความโกรธไว้ในใจ และเริ่มห่างเหินจากเขามากขึ้น เช้าวันหนึ่ง หมอดูชราผู้เร่ร่อนเดินทางเข้ามาในหมู่บ้าน เขามีไม้เท้าเก่าๆในมือ ดวงตาขุ่นมัว แต่แฝงแววลึกลับ เขายืนกลางลานหมู่บ้านแล้วเปล่งเสียงแหบพร่า
ฟังให้ดี ชาวบ้านทั้งหลาย ในป่าใหญ่แห่งนี้ มีเงาสาปแช่งที่หลับไหลมานาน มันจะตื่นขึ้นมาเพื่อตามหาผู้ที่มีหัวใจเต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัว ใครที่เคยเอาเปรียบคนอื่น ไม่ยอมแบ่งปัน วันหนึ่ง เงานั้นจะปรากฏ และจะพาเขาไปสู่ความมืดมิดตลอดกาล
ชาวบ้านต่างพากันกระซิบกระซาบด้วยความหวาดกลัว
ท่านหมอดู แล้วเราจะป้องกันได้อย่างไร
ทางเดียวคือ จงช่วยเหลือกันและกัน อย่าปล่อยให้ความเห็นแก่ตัวครอบงำหัวใจผู้ใด
ทุกคนหันไปมองก้องภพที่ยืนกอดอกอยู่ด้านหลัง
หรือว่าจะหมายถึงเขา
ก้องภพหัวเราะเสียงดังทันที
<laughs> คำพูดงมงายของคนแก่ เหงาสาบแช่งอะไรกัน ข้าไม่กลัวหรอก โลกนี้ใครคิดถึงตัวเองก่อน ก็ย่อมอยู่รอดเสมอ
หมอดูชรามองเขาด้วยสายตาเศร้าสร้อยก่อนจะเอ่ยเบาๆ
บางที เจ้าอาจจะเป็นคนแรกที่ได้รู้ว่าคำเตือนของข้าเป็นเรื่องจริง
เสียงนั้นทำให้หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเงียบกริบ เหลือเพียงสายลมพัดผ่านต้นไม้ที่สั่นไหว หลายปีต่อมา โรคร้ายแปลกประหลาดแพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้าน เด็กๆผู้สูงอายุมีไข้สูง บางคนหายใจหอบ จนแทบขาดใจ สมุนไพรจากป่าเท่านั้นที่จะช่วยชีวิตได้ แต่พอชาวบ้านเข้าไปเก็บ พบว่าสมุนไพรเหล่านั้นได้ถูกเก็บไปก่อนหน้านี้แล้ว นั่นคือ ก้องภพ เขาแอบไปเก็บสมุนไพรเต็มตะกร้า ดวงตาเป็นประกายด้วยความโลภ เขาปิดประตูบ้านแน่นหนา ไม่บอกใครว่าตนได้สมุนไพรมากเพียงใด รุ่งเช้า เมื่อชาวบ้านรู้ก็ต่างพากันมาขอความช่วยเหลือ
ก้องภพ ลูกป้ากำลังจะไม่รอดแล้ว ช่วยแบ่งสมุนไพรให้ป้าสักกำมือเถอะ ป้าสัญญาจะตอบแทนเจ้าเมื่อพ้นวิกฤตนี้
สมุนไพรพวกนี้ข้าเสี่ยงชีวิตไปเอามา เลือดก็ออก เหงื่อก็ไหล คิดว่าได้มาฟรีๆหรือ ถ้าอยากได้ก็ต้องจ่าย
ก้องภพ เจ้าก็เห็นแล้วว่าพวกเราเจ็บป่วยกันทั้งหมู่บ้าน เจ้าควรแบ่งบ้าง ไม่ใช่หากำไรบนความทุกข์ของเพื่อนบ้าน
อย่าสั่งสอนข้าเลยลุง ทุกคนมีมือมีเท้า ทำไมไม่ไปเก็บเอง ใครอ่อนแอก็โทษตัวเองเถอะ ข้าไม่ได้ทำผิดอะไร
ถ้าเองไม่ยอมแบ่ง ก็อย่าหวังว่าใครจะเหลียวแลเองตอนเองล้มป่วย
ข้าไม่ต้องพึ่งใครอยู่แล้ว ข้ามีสมุนไพร ข้ามีน้ำ ข้าจะอยู่รอดเพียงลำพัง ส่วนพวกเจ้าก็จัดการกันเองเถอะ
ชาวบ้านที่มารุมขอความช่วยเหลือต่างพากันมองหน้าก้องภพด้วยสายตาเต็มไปด้วยความเกลียดชังและสิ้นหวัง หลายคนหันหลังเดินจากไปพร้อมคำพูดสั้นๆ
จำไว้นะก้องภพ วันนี้เจ้ามีทุกอย่าง แต่สักวันเจ้าจะไม่เหลืออะไรเลย
เสียงประตูบ้านแต่ละหลังปิดลงพร้อมกันทั่วหมู่บ้าน เหลือเพียงบ้านของก้องภพที่ยังสว่างด้วยแสงตะเกียง แต่ก็เต็มไปด้วย ความเงียบและความว่างเปล่า คืนนั้นเอง ก้องภพนอนหลับอย่างสบายใจบนกองสมุนไพรที่เขาเก็บไว้ แต่แล้วเขาก็สะดุ้งตื่นเพราะได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆ เห็นแก่ตัว เห็นแก่ตัว เงาดำสูงใหญ่ค่อยๆก่อตัวขึ้นในห้อง เงานั้นเป็นรูปร่างของก้องภพเอง แต่ใบหน้าเหี่ยวแห้ง ดวงตาว่างเปล่าเต็มไปด้วยความโลภ มันพูดว่า เจ้าคือผู้ถูกเลือก ความเห็นแก่ตัวของเจ้าทำให้ข้าเกิดขึ้น วันนี้ถึงเวลาที่เจ้าจะต้องเป็นของข้า ฮ่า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 ก้องภพพยายามวิ่งหนี แต่ทุกประตูหน้าต่างถูกปิดตาย เงานั้นค่อยๆซึมเข้ามาเกาะร่างเขาเหมือนหมอกดำ เขากรีดร้องสุดเสียง
ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยข้าที
แต่ไม่มีใครมาช่วย เพราะตลอดชีวิตที่ผ่านมา เขาไม่เคยช่วยใครเลย รุ่งเช้า ชาวบ้านเปิดประตูบ้านของก้องภพเข้าไป พบเพียงโอ่งน้ำแตกกระจาย กองสมุนไพรแห้งกรอบ และรอยเงาดำไหม้ติดบนผนัง แต่ไร้ร่างของเขา หลังจากนั้น ชาวบ้านก็เริ่มช่วยเหลือกันอย่างจริงใจ พวกเขาบอกต่อเรื่องราวของก้องภพให้ลูกหลานฟังเสมอๆ เพื่อเตือนว่า ความเห็นแก่ตัวอาจทำให้เจ้ารอดวันนี้ แต่วันหนึ่ง มันจะพรากทุกอย่างไปจากเจ้า รวมทั้งชีวิต ถ้าเพื่อนๆชอบนิทานวันนี้ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ติดตามช่องของเราด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย